กราฟต่อมาที่อาจารย์ อยากจะนำเสนอวิธีการใช้ IBM SPSS ให้เราดูนะครับ ก็คือการ ใช้ IBM SPSS เพื่อสร้าง รูปหลายเหลี่ยมของความถี่หรือ frequency polygon นะครับ รูปหลายเหลี่ยมของความถี่เนี่ยก็เป็น กราฟที่แสดงความถี่ของค่าคะแนนตัวแปรเชิงปริมาณนะซึ่งแสดงจากจุดที่เชื่อมกึ่งกลางของคะแนนแต่ละชั้นหรือค่าคะแนนนั้นๆนะครับวิธีการสร้าง เราก็เข้าไปที่ กราฟ นั้นก็ไปที่ Legacy Dialog หลังจากนั้นเลือกที่ Line นะครับพอกดเลือก Line แล้วก็จะขึ้น Dialog Box อันหนึ่งขึ้นมานะครับให้เราเลือกที่ Simple นะแล้วก็เลือก uh, Summary for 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 groups of cases หลังจากนั้นก็กด Define เมื่อเข้า Define แล้วเราก็จะเลือกตัวแปรที่เราต้องการสร้างรูปหลายเหลี่ยมความถี่นะในที่นี้อาจารย์ต้องการสร้างรูปหลายเหลี่ยมความถี่ของตัวแปรการให้อภัยหรือ forgive นะอาจารย์กดเลือกไปแล้วใส่เข้าไปในช่อง category axis นะครับ นะแล้วก็ลองกดโอเค ก็สามารถที่จะสร้างรูปหลายเหลี่ยมความถี่ของข้อมูล ได้ ข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลค่าเฉลี่ยนะครับของ เออคะแนน การให้อภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึงประมาณ เจ็ด นะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าความถี่ในที่นี้ก็คือแทนถึงความสูงใช่ไหม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ frequency polygon แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ตัว frequency polygon เนี่ยนอกจากที่จะใช้คำสั่งนี้แล้วเราสามารถสร้างจากไอตัว histogram ก็ได้ นะครับ ย้อนกลับไปอาจารย์ไปตัว histogram ไอตัวข้างบน นะวิธีการอาจารย์จะใช้ตัว chart editor ในการสร้างตัว frequency ตัวไอตัวเส้นที่อยู่ระหว่าง ที่เชื่อมระหว่างไอตัวแท่งต่างๆ จริงๆแล้วถ้าเราเรียนตอนคำนวณมือที่อาจารย์สอนพวกเราสร้างด้วยมือเนี่ยจะพบว่ามันก็คือเป็นการที่เราเอาจุดณกึ่งกลางแท่งเหล่านี้ใช่ไหมมาเชื่อมโยงกัน นะในที่นี้มันก็จะเป็นเส้นที่เชื่อมระหว่างแท่งหรือจุดกึ่งกลางแท่งต่างๆนะวิธีการที่เราจะสร้าง frequency polygon จากไอตัว chart editor นะเราก็ นะเข้าไปที่ ตัว histogram เนาะแล้วเราก็ไปเลือก add interpolation พอเรากด add ไอตัว interpolation line แล้วเนี่ยมันก็จะมีเส้นที่อยู่กึ่งกลาง ของตัวแท่งของ histogram ให้กับเรา ภารกิจของเราก็คือว่าเราก็จะต้องทำให้ไอตัวแท่ง histogram เนี้ย นะมันบางลงหรือมันหายไป ในที่นี้อาจารย์ก็ไปคลิกที่ไอตัวแท่ง histogram ตัวนี้นะ พอคลิกแล้วอาจารย์ก็ไปกำหนดให้มัน border ของมันแล้วก็ fill ของมันเนี่ย น้อยลง เช่นสมมุติว่า อาจารย์ก็จะกำหนดให้มันบางลงใช่ไหม นะครับ ตัว fill นะ fill ก็ ให้ มันบางลงตรงนี้นะครับ ลองกด apply ดูซิ ก็จะบางลงแต่ว่ามันก็ยังเห็นแท่งอยู่เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขอกดในลักษณะที่ไม่เอาสีเลยดีกว่า ลองดูว่าจะเป็นไง พอกดแล้วไม่เอานะครับ มันก็ไม่มีสีอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะต้องไปเอาไอ้ตัว border นี่ออก นะครับ border อ่ะก็ไปกดที่ border แล้วก็ไม่เอาสีเช่นเดียวกัน แล้วก็กด apply จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ เราก็จะมีแต่ตัว นะครับ ตัวเส้นที่เชื่อมระหว่าง นะจุดกึ่งกลางของข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสร้าง frequency polygon ได้อีกแบบหนึ่ง โดยสร้างจากตัว histogram นะครับ